คนนี้ลีน่าครับ Enjoy กันแค่ hang out party แล้วก็ one night ส่วนคนนี้คิม เป็นคนเกาหลี เจอกันที่สิงคโปร์แล้วคบกันอยู่3 เดือนครับ ส่วนคนนี้แพมครับ เจอที่สิงคโปร์เหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะ คือบอกว่าคนนี้ครบ3 เดือน แต่เนี่ยมันต่างแค่2 เดือนเองนะ
ผมกำลังจะบอกว่ามันมีคบซ้อน2 คนด้วยเว
คบซ้อนเหรอ
ผมเป็นผู้ชายนะครับ แล้วเรื่องทุกอย่างมันก็จบไปหมดแล้ว มันมีบางคนในรูปด้วยเวอย่างคนเนี้ย ผมไม่ได้คบด้วยซ้ำนะครับ นี่มันแค่การกอดลาเฉยๆเขาเป็นลูกค้าเก่าแก่ของผม วันนั้นสามีกับลูกเขาก็มาด้วย ผมไม่รู้จริงๆเวว่าใครเป็นคนถ่ายรูปพวกเนี้ย แต่ดูจากรูปแล้วผมโดนตามมาเป็นปีๆแล้วนะเว ผมยืนยันว่าทุกคนบนนี้มันจบไปหมดแล้วครับ เราทุกคนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้นะเว นี่ แล้วถ้าคุณอยากรู้อะไรเพิ่ม คุณถามผมได้เรื่อยๆเลย ผมจะบอกคุณทุกอย่างผมสัญญา แค่คุณต้องรับปากกับผมว่า คุณจะไม่เกลียดผมจนถีบผมตกทะเลบาหลีไปซะก่อน นะครับเว
ก็ไม่แน่นะคะ ถ้าทนไม่ไหวเนี่ยอาจจะขอสักทีสองที
ผมยอมครับกี่ทีก็ได้
เพราะสายตาที่อ่อนหวานคำทุกคำที่ชวนฝันดังเสียงเพลง